ครูปรีชาออกจากห้อง ICU แล้วนะครับจากอุบัติเหตุรถชนหลังปิดคดีหวย 30 ล้านครับชาวเน็ตหลายคนย้อนไปถึงคำสาปแช่งของหมวดจรูญนะฮะด้านทนายตั้มก็บอกครูปรีชาเนี่ยสำนึกผิดแล้ววอนอย่าซ้ำเติมกันครับอยู่กับผม Janlo Talks นะครับถือว่าปิดคดีมหากาพย์หวย 30 ล้านแล้วนะครับที่มีการฟ้องร้องกันไปมาหลายปีเลยนะฮะระหว่างหมวดจรูญกับครูปรีชาสำหรับลอตเตอรี่งวด 1 พฤศจิกายนปี 60 นะครับทางด้านครูปรีชาแล้วก็เจ๊พัดเจ๊บ้าบินเนี่ยตอนนี้รับสารภาพนะฮะว่าเบิกความเท็จนะครับทางศาลเองก็นัดฟังคำพิพากษา 28 ตุลาคมนี้ครับหลังจากนั้นก็มีข่าวนะครับว่าครูปรีชาประสบอุบัติเหตุรถประสานงานนะครับบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะบาดเจ็บสาหัสครับซี่โครงหักต้องส่งเข้า ICU แต่ล่าสุดเห็นว่าอาการปลอดภัยแล้วนะครับออกจากห้อง ICU แล้วมาอยู่ห้องพิเศษครูปรีชาบอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้แรงเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยอาจถึงตายได้เลยครับด้านชาวเน็ตหลายคนนะฮะก็ย้อนไปนึกถึงคำสาบานสาปแช่งของหมวดจรูญนะฮะที่เคยทำไว้ต่อหน้าสื่อตั้งแต่ปี 5-6 ปีที่แล้วนะครับที่พูดประมาณว่าใครคิดกลั่นแกล้งใส่ร้ายทำลายหรือว่าสร้างความเท็จขอให้มีอันเป็นไปแต่หลายคนบอกว่าไม่เกี่ยวหรอกนะนี่ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุพร้อมกับส่องเลขทะเบียนป้ายรถด้วยครับด้านทนายตั้มก็บอกว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยครูปรีชาก็ไปหาทนายตั้มที่ที่พักนะฮะแล้วก็ได้เปิดใจกันหลายอย่างเลยครูเนี่ยก็ถูกหลอกหมดเงินสู้คดีไปเยอะนะฮะในเรื่องนี้ก็น่าสงสารครูเหมือนกันนะครับคดีก็แพ้คุกก็จะติดเงินก็จะหมดแถมเกิดอุบัติเหตุอีกนะฮะก็วอน FC นะครับอย่าซ้ำเติมครูนะฮะเพราะว่าครูเองก็สำนึกผิดแล้วครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ